ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนมาเพิ่มยอดวิวคนดู คลิปวิดีโอนะคะใน TikTok เนาะโดยเว็บไซต์ Spesmm จะทำยังไงนั้นเรามาดูกันเลยนะคะ วิธีการทำก็ง่ายๆเลย เปิดแท็บใหม่ขึ้นมาพิมพ์ค้นหาคำว่า Spesmm ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็เลือกเว็บแรกกันไปเลยเนาะ ก็จะเข้ามาให้เป็นหน้านี้นะคะ ให้ทุกคนนะคะมาสมัครสมาชิกก่อนได้เลย ก่อนที่เราจะลงชื่อเข้าใช้งานนะคะ วิธีการทำก็ง่ายๆเลยค่ะ ชื่อผู้ใช้ตั้งชื่ออะไรก็ได้นะคะ อีเมลสามารถใช้อีเมลที่เรา make ขึ้นมาเองได้เนาะ หรืออีเมลจริงของเราเองก็ได้นะคะ แล้วก็รหัสผ่านนะคะ เสร็จแล้วให้ติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะคะ แล้วก็สมัครใช้งานกันได้เลย และถ้าใครที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้วนะคะ ก็สามารถที่จะสมัครใช้งานด้วยบัญชี Gmail ได้เลยนะคะ และเมื่อทุกคนสมัครเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้กลับไปลงชื่อเข้าใช้งานกันได้เลยเนาะ และเนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วก็ขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์กันเลยนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ หน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะ วันนี้ต้องการที่จะเพิ่มยอดวิวคนดู คลิปวิดีโอนะคะ ก็เลือกไปที่ TikTok ตรงนี้ก่อนได้เลย เสร็จแล้วนะคะ ก็เลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการได้เลยนะคะ เราใช้เป็นหมวดหมู่นะคะ รวบรวมบริการที่รวดเร็วนะคะ เสร็จแล้วก็เลือกบริการได้เลย บริการก็มีให้เลือกมากมายเลยนะคะ เราเลือกเป็นอันแรกนะคะ เมื่อเลือกครบหมดแล้วนะคะ ให้ทุกคนนะคะ กลับไป Copy Link ที่เราต้องการจะเพิ่มยอดกันได้เลยนะคะ ก็เอาเป็นคลิปนี้นะคะ อยู่ที่ประมาณ 103 คนนะคะ ขออนุญาต Copy Link นะคะ แล้วก็นำลิงก์มาวางได้เลย เสร็จแล้วให้เลือกจำนวนได้เลยนะคะ ขั้นต่ำของเราอยู่ที่ 1,000 เนาะ เราก็เอาไปเลยนะคะ 1,000 เวลาเฉลี่ยของเราคือ 16 ชั่วโมง 47 นาที แต่ความจริงอาจจะไม่ถึงก็ได้เนาะ ค่าใช้จ่ายที่ 0.1 บาทเอง จากนั้นให้กดส่งได้เลยนะคะ และเมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ ก็จะขึ้นเป็นแท็บสีเขียวมาให้แบบนี้เลยนะ สำหรับท่านใดที่อยากซื้อบริการอื่นเพิ่มเติม ก็เลือกแพลตฟอร์มข้างบนนี้ก่อนได้เลยนะคะ แล้วก็เลือกหมวดหมู่และบริการที่ตนเองสนใจกันได้เลยนะ ต่อมาเรามาดูที่การเติมเงินนะคะ ช่องทางการเติมเงินมีทั้งหมด 2 ช่องทางด้วยกัน ช่องทางแรกคือการสแกน QR code นะคะ เติมขั้นต่ำตั้งแต่ 10 บาทเลย สูงสุดไม่เกิน 100,000 บาทต่อครั้งนะคะ เมื่อเติม 2,000 บาทขึ้นไปรับโบนัสเพิ่ม 5% กันเลยเนาะ อีกหนึ่งช่องทางก็คือซองอังเปา Wallet นะคะ เติมขั้นต่ำตั้งแต่ 10 บาทเลย สูงสุดไม่เกิน 50,000 บาทต่อครั้งนะคะ เมื่อเติม 1,000 บาทขึ้นไปรับโบนัสเพิ่ม 2% นะ บริการต่างๆของทางเว็บไซต์นะคะ ก็จะมีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ตามนี้เลยเนาะ มีราคาแจ้งให้นะคะ มีคำสั่งซื้อขั้นต่ำสูงสุดเวลาเฉลี่ยแจ้งให้ตรงนี้หมดเลยนะคะ เพื่อนๆสามารถคลิกดูที่คำอธิบายเพิ่มเติมตรงนี้ด้วยก็ได้นะ ก็จะมีคำอธิบายเพิ่มเติมให้นะคะ หากสนใจบริการก็สร้างคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้ได้เลยนะ ส่วนประวัติการสั่งซื้อนะคะสำหรับใครที่อยากเช็คออเดอร์ของตนเองก็เข้ามาเช็คกันได้เลยนะ ก็จะมีให้ทั้งรหัสนะคะ วันที่ลิงก์ค่าใช้จ่ายเริ่มนับปริมาณบริการสถานะออเดอร์นะคะ ก็จะขึ้นให้เป็นแบบนี้เลยเนาะ ต่อมานะคะตัวช่วยเหลือนะคะเป็นช่องทางการติดต่อแอดมินโดยตรงไม่ว่าจะเป็นเรื่องคำสั่งซื้อของตนเองการชำระเงินหรือว่าเรื่องอื่นๆนะคะสามารถที่จะมาแจ้งกันได้เลยนะจะมีแอดมินคอยตอบกลับภายใน 24-48 ชั่วโมงด้วยกันนะคะ และช่องทางสุดท้ายของเราการแนะนำเพื่อนเนาะเป็นช่องทางการสร้างรายได้อย่างหนึ่งเลยค่ะเพียงแค่ Copy ลิงก์ตรงนี้นะคะแล้วส่งให้เพื่อนเราหากเพื่อนได้มีการลงทะเบียนได้มีการเติมเงินเข้ามาใช้บริการแล้วนะคะคุณก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นถึง 5% กันเลยเนาะจ่ายขั้นต่ำอยู่ที่100 บาทเลยนะคะ และนี่ก็คือหน้าต่างเว็บไซต์นะคะ Spesmm นะคะลองเข้ามาใช้งานลองเข้ามาศึกษาดูกันได้เลยเนาะเอาละค่ะเดี๋ยวเราพาทุกคนย้อนกลับไปดูว่าตอนนี้ยอดของเราเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ยอดวิวไลฟ์ขออภัยค่ะยอดวิวของเราอยู่ที่103คนนะคะขออนุญาตลองรีรอบหนึ่งนะ ยอดของเราก็ยังไม่ขึ้นนะคะงั้นเดี๋ยวเรารออีกสักครู่หนึ่งเนาะเดี๋ยวเรากลับมาดูกันอีกรอบตอนที่ยอดมันขึ้นแล้วดีกว่าเนาะนะจะได้ไม่ต้องเสียเวลา หลังจากที่เรารอมาประมาณ 5 นาทีนะคะตอนนี้นะคะยอดของเราก็กระโดดขึ้นมาเป็น 1,325 คนเรียบร้อยแล้วนะคะก็ถือว่ารวดเร็วทันใจมากๆเลยเพียงแค่ 5 นาทีเท่านั้นเองเนาะสำหรับใครที่สนใจนะคะสามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างโปรไฟล์นะคะด้านล่างคลิปนะคะหรือด้านล่างโปรไฟล์ได้เลยเนาะแล้วก็เข้ามาใช้บริการกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้หากพูดผิดประการใดต้องขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ